ยินดีต้อนรับสู่ช่องสื่อธรรมส่องใจ ที่จะนำเสนอคำสอนและธรรม ที่ส่องสว่างให้กับใจเรา ก่อนรับชมรบกวนกดไลค์ Subscribe เลยครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆ ช่องสื่อธรรมส่องใจ ทำไมเราถึงทุกข์ เข้าใจทุกข์แล้วชีวิตจะเบาขึ้น เคยไหมครับ รู้สึกทุกข์เพราะเงินไม่พอ งานเยอะ ความรักมีปัญหา หรือบางทีแค่ตื่นสาย ก็ทุกข์แล้ว ทุกข์มีอยู่รอบตัว เราเต็มไปหมดเลย แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงทุกข์ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้ ชีวิตเราจะสบายขึ้นเยอะเลย ทุกข์คืออะไร ทุกข์ก็คือความไม่สบายใจ ความกดดัน ความเศร้า ความเครียดอะไรก็ตามที่ทำให้เราไม่แฮปปี้ นั่นแหละคือทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เกิดแก่เจ็บตาย เป็นทุกข์ที่ทุกคนหนีไม่พ้น นอกจากนั้นยังมีทุกข์ที่เราต้องเจอในชีวิตประจำวันเช่น ทุกข์เพราะไม่ได้ดั่งใจอยากรวยแต่ยังไม่รวย ทุกข์เพราะพลัดพรากคนรักจากไปของรักหาย ทุกข์เพราะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไม่เหมือนเดิม ทุกข์มาจากไหน รู้ไหมครับว่าที่จริงแล้ว ทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งรอบตัว แต่มาจากใจเรานี่เอง ต้นเหตุของทุกข์ก็คือ ตัณหาหรือความอยากนั่นเอง อยากได้แต่ไม่ได้ ทุกข์ อยากให้เป็นแบบนี้แต่ไม่เป็น ทุกข์ อยากให้เขาอยู่แต่เขาไป ทุกข์ สมมติว่าเราอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ แต่เงินไม่พอเราก็จะทุกข์ เพราะเราไปยึดติดว่าฉันต้องมี หรือบางคนอกหักทุกข์มาก เพราะใจเรายึดว่าเขาต้องอยู่กับเราไปตลอด แต่ความจริงคือทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แล้วเราจะพ้นทุกข์ได้ยังไง แนวทางแก้ไข เราจะไม่ทุกข์ได้ยังไง ต้องเลิกอยากไปเลยไหม ไม่ใช่แบบนั้น แต่เราต้อง 1. เข้าใจว่าโลกนี้เปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป อย่าคาดหวังว่าทุกอย่างจะเป็นแบบที่เราต้องการ 2. ฝึกปล่อยวางและลดความยึดติด ถ้าเรารู้เท่าทันความอยากของตัวเอง เราจะไม่ทุกข์ง่ายๆ 3. อยู่กับปัจจุบันให้เป็น ทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราคิดถึงอดีต หรือกังวลอนาคต ถ้าเราโฟกัสที่ปัจจุบัน เราจะมีความสุขมากขึ้น สรุป ทุกข์เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต แต่ถ้าเราเข้าใจว่าทุกข์มาจากความอยากของเราเอง และฝึกปล่อยวางเราจะทุกข์น้อยลง และชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น จำไว้นะครับว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลยจริงๆ ทุกอย่างแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ยิ่งเราปล่อยได้เร็วเราก็ยิ่งทุกข์น้อยลง ขอบคุณที่รับชมแล้วคุณล่ะ ตอนนี้กำลังทุกข์เรื่องอะไรอยู่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะเล่านิทานที่สื่อถึงทุกข์เกิดจากความอยาก นิทานเรื่องเจ้าลิงกับเงามะพร้าว การครั้งหนึ่ง มีเจ้าลิงตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในป่ากับฝูงของมัน วันหนึ่งมันเดินเล่นไปริมลำธาร แล้วบังเอิญเห็นเงาของลูกมะพร้าวลอยอยู่ในน้ำ ลิงคิดว่า ว้าว ลูกมะพร้าวสีทอง ดูท่าทางต้องอร่อยแน่ๆ เราต้องเอามาให้ได้ เจ้าลิงเกิดความอยากมันกระโดดลงไปคว้าลูกมะพร้าวในน้ำ แต่น้ำกระเพื่อมเงามะพร้าวก็หายไป ลิงเริ่มหงุดหงิด เอ๊ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้ทำไมถึงหายไป มันพยายามคว้าอีกหลายครั้งแต่เงามะพร้าวก็ยังหายไปทุกที เจ้าลิงเหนื่อยมากแต่มันก็ไม่ยอมแพ้ มันคิดว่าเราต้องได้ลูกมะพร้าวนี้เท่านั้น ไม่งั้นจะไม่ยอมไปไหนเด็ดขาด ฝนเริ่มตกน้ำไหลเชี่ยวขึ้นลิงยังคงพยายามคว้าเงามะพร้าว จนสุดท้ายมันลื่นตกน้ำและเกือบจมน้ำตาย สุดท้ายลิงตาสว่างมันปีนขึ้นฝั่งแล้วคิดได้ว่าแท้จริงแล้ว มันเป็นแค่เงา เราเหนื่อยแทบตายเพราะไล่จับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ข้อคิดจากนิทาน ทุกข์ของลิงเกิดจากอะไร เกิดจากความอยากได้ของที่ไม่มีจริง พอไม่ได้ก็ยิ่งดิ้นรนพยายามไขว่คว้าจนตัวเองต้องเป็นทุกข์ ในชีวิตจริงของเรา เราอยากได้ความสมบูรณ์แบบอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ แต่บางสิ่งที่เราอยากได้มันก็เหมือนเงามะพร้าว คือไม่มีอยู่จริง หรือไม่ได้มาก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ยิ่งยึดติดยิ่งพยายามมากเกินไปเราก็ยิ่งทุกข์ ถ้าอยากลดทุกข์ หัดปล่อยวางอย่าติดอยู่กับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขจริง รู้จักพอใจในสิ่งที่มี และไม่ไล่ล่าความสุขลวงๆที่ไม่มีอยู่จริง แล้วคุณล่ะ เคยเจอเงามะพร้าวในชีวิตตัวเองบ้างไหม เคยพยายามไขว่คว้าสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงแล้วต้องมาทุกข์ภายหลังหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับ